ส่งงานครับ Civic FC เครื่อง1,800นะฮะ คันนี้เขามาจัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ก็คันนี้ล้อ 18 นะฮะ ท่อเดิมนะครับ ไมล์ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ จูนได้หมดนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกาอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ
คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ปี test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ Civic FC เครื่อง1,800นะฮะ น้ำมันโซฮอล์95 ครับ ล้อ 18 นะฮะ ท่อเดิม ไปไหลไปยาวๆ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ